สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะคะ จะมาส่งมอบบ้านนะคะ หลังสวยๆหลังนี้ค่ะ ให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านชั้นครึ่งค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดนะคะ 171 ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 4 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ พร้อมยังมีที่จอดรถนะคะ ด้านล่างค่ะ ก็สามารถจอดรถได้ 2 คันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับหลังคาของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะใช้หลังคาตราเพชรค่ะ สีน้ำตาลนราวดีนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ทุกหลังอะค่ะ เราก็จะก่อด้วยอิฐมวลเบานะคะ ห้องน้ำเราใช้อิฐแดงค่ะ ก็จะมีการฉาบ skim coat ผิวนะคะ เพื่อที่จะให้เรียบเนียนทาสีออกมาสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็บ้านทุกหลังนะคะ เราก็จะเทพื้นรอบบ้านให้ลูกค้าค่ะ อยู่ที่ 1 เมตรนะคะ รอบตัวบ้านด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้านค่ะ มีขนาดอยู่ที่ 5 เมตรคูณเมตร40ค่ะ ตัวนี้ค่ะ กว้างพอเหมาะนะคะ ก็ลูกค้าสามารถตั้งโต๊ะนั่งทานกาแฟรับลมยามเช้าได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงระเบียงนะคะ เราก็จะมีตกแต่งด้วยเป็นฝ้าระแนงนะคะ แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและแสงสว่างค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เราก็จะมีราวเหล็กนะคะ ราวเหล็กกล่องตรงนี้ค่ะ ประดับเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็เป็นราวกันตกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องแรกของบ้านกันนะคะ เปิดประตูเข้ามาห้องแรกก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้นะคะ ประตูเราก็จะออกแบบให้เป็นบานเลื่อนนะคะ ตรงนี้สามารถเลื่อนสลับได้ด้วยนะคะ บานนี้ค่ะ ห้องรับแขกนะคะ มีขนาดอยู่ที่5 คูณ 4 เมตรค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ค่ะ แล้วก็ระดับพื้นถึงฝ้านะคะ เราทำอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ หลังนี้ค่ะ ฝ้าที่ทำให้ลูกค้าก็เป็นฝ้าสเต็ปนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ แบบกระเบื้องนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ห้องรับแขกนะคะ เราก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนนะคะ 1 บานนะคะ เพื่อที่จะเปิดรับลมค่ะ ให้อากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ส่วนจุดไฟต่างๆนะคะ ในการใช้งานในตัวบ้านค่ะ เราก็จะมีให้กับลูกค้าครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ปลั๊กไฟ หรือว่าแอร์ค่ะ ตัวนี้มีครบเลยค่ะ ถัดจากห้องรับแขกนะคะ เราก็จะมีเป็นห้องนั่งเล่นอีก1ห้องค่ะ สำหรับห้องนั่งเล่นห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตรค่ะ ห้องนี้นะคะก็ออกแบบให้มีกระจกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีฝ้าทรงสูงนะคะ สูงมากเลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะทำให้ห้องนะคะ ดูโล่งโปร่งสบายค่ะ แล้วก็ยังมีประตูบานใหญ่ด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะสามารถเปิดรับลมด้านนอกได้เลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นทุ่งนาอากาศดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องครัวนะคะ ที่อยู่ด้านหลังบ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะก่อนที่จะเปิดเข้าห้องครัวนะคะ ตรงนี้เราก็จะออกแบบเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ แล้วก็ห้องครัวนะคะ จะทำเป็นพื้นต่างระดับให้นะคะ ก็มีบันไดลงที่2ขั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ห้องครัวค่ะ ขนาดอยู่ที่ 5 เมตรคูณ3 เมตรนะคะ ห้องนี้ค่ะ แต่ว่าเราก็จะแบ่งโซนหนึ่งนะคะ ออกแบบเป็นห้องน้ำค่ะ ให้กับลูกค้านะคะ ในพื้นที่ของห้องครัวค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เคาน์เตอร์เราก็จะก่อให้ลูกค้าประมาณ 3 เมตรค่ะ แล้วก็จะมีบานซิงค์ประมาณนี้นะคะ 3 บานค่ะ แล้วก็มีอ่างล้างจานให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำด้านล่างกันนะคะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่2เมตร50คูณเมตร50ค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็ ห้องน้ำนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่ได้คุยกันกับลูกค้านะคะ ลูกค้าจะมีให้เพิ่มตัวที่เป็น ม้านั่งค่ะในห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เวลาที่อาบน้ำอะไรจะได้สะดวกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโถฉี่โถชำระนะคะ อันนี้ค่ะ เพิ่มให้1ตัวค่ะ วัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นก็คือเรากำหนดงบให้เหมือนทุกหลังค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้เองเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ห้องน้ำเราก็จะออกแบบเป็นทรงสี่เหลี่ยมแต่ว่าลบมุมนะคะ เพื่อที่จะให้มีทางเดินค่ะ ไปที่ห้องซักล้างด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องซักล้างค่ะสำหรับห้องซักล้างห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณเมตร50ค่ะ ก็เอาไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าได้นะคะสำหรับห้องซักล้างนะคะ ก็จะมีประตูด้านหลังบ้านให้1บานค่ะ เพื่อที่จะสามารถเดินไปด้านหลังบ้านได้ค่ะ สำหรับด้านล่างนะคะ ตรงที่ติดกับครัวค่ะ ก็จะมีห้องนอนอีก1ห้องนะคะ เป็นห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนี้ขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตรค่ะ อันนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ออกแบบให้มีหน้าต่าง1บานนะคะ บานเลื่อนค่ะ ไว้สำหรับเปิดรับลมค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องด้านบนกันนะคะ ก่อนจะขึ้นไปห้องด้านบนค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีบันไดขึ้นชั้น2นะคะ บันไดตัวนี้ค่ะ ขนาดอยู่ที่3เมตรคูณเมตร50ค่ะ มีทั้งหมด13ขั้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นบันไดท็อปไม้นะคะ เราก็จะมีบัวกันเปื้อนค่ะ ตกแต่งด้านข้าง เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบันไดด้วยค่ะ ห้องนอนชั้น2ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ1ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอนกันเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ห้องนี้ค่ะ ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ของตัวบ้านค่ะ ตัวนี้ค่ะ ห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะคะ มีขนาดห้อง4 คูณ 4 เมตรค่ะ จะเห็นได้ว่ากว้างขวางดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับโทนสีภายในห้องนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบสีไหนนะคะ เราก็จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ ในตัวบ้านค่ะ แล้วก็สำหรับไฟที่เราให้นะคะ ก็จะมีดาวไลท์4ดวงนะคะ รอบห้องเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวไฟระยะตัวนี้ลูกค้าขอเพิ่มค่ะ สำหรับหน้าต่างในห้องนะคะ ก็จะมีบานกระทุ้ง 1 บานนะคะของห้องนี้ค่ะ ก็ไว้เปิดรับลมนะคะ แล้วก็จะมีประตูบานใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเปิดออกไปเชื่อมต่อกับระเบียงด้านหน้าห้องนะคะ สำหรับห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงไว้นั่งเล่นหน้าห้องด้วยนะคะ ระเบียงตัวนี้ก็มีขนาด4 คูณ 1 เมตรค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็สามารถวางโต๊ะเล็กๆนะคะ ไว้นั่งทานกาแฟรับลมยามเช้าได้เลยค่ะ แล้วก็ระเบียงนะคะ เราก็จะมีเป็นราวระเบียงตรงนี้ให้ด้วยค่ะ พร้อมทั้งตัวฝ้านะคะ ด้านนอกเราก็จะตกแต่งเป็นฝ้าระแนงตามนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านค่ะ ต่อไปก็จะพาไปชมห้องนอนที่2ที่อยู่ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ มีขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตรนะคะ ห้องนี้ค่ะ แล้วก็เราจะมีหน้าต่างบานกระทุ้ง2บานนะคะ เพื่อเพิ่มรับลมให้เย็นสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็จะมีระเบียงหลังบ้านนะคะ เหมือนกับฝั่งหน้าบ้านเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงหลังห้องนอนนะคะ เป็นระเบียงหลังบ้านค่ะ เราก็จะตกแต่งด้วยฝ้าที่เป็นฝ้าระแนงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วก็มีราวเหล็กระเบียงด้านหลังค่ะ ตัวนี้ค่ะ พร้อมทั้งเพิ่มไฟดาวไลท์นะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับตรงระเบียงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนอีกห้องนึงกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าด้านบนนะคะ มีห้องนอนถึง3ห้องด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะค่ะ อยากให้เราออกแบบห้องกี่ห้องขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแจ้งมาได้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็มีขนาดอยู่ที่3 คูณ 3 เมตรนะคะ ขนาดก็กำลังพอดีค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะ เปิดรับลมค่ะตรงนี้ค่ะ เย็นสบายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้น2นะคะ จะมี1ห้องค่ะ ห้องนี้ก็ เริ่มตั้งแต่ประตูนะคะ ประตูตัวนี้ค่ะ เป็นประตู UPVC นะคะ ก็กันน้ำกันปลวกกันความชื้นค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่คิดไม่ออกก็คือเดี๋ยวนุกมีแคตตาล็อกส่งให้เลือกค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่3คูณ1เมตร50ค่ะ ก็คือกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ เหมาะแก่การใช้งานกำลังพอดีค่ะ แล้วก็สำหรับกระเบื้องในห้องน้ำนะคะ เราก็จะปูให้ลูกค้านะคะ ไปถึงฝ้าเลยนะคะ ซึ่งระดับพื้นถึงฝ้านะคะ อยู่ที่2เมตร60ค่ะ ตัวกระเบื้องค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้โทนไหนสีอะไรนะคะ รวมทั้งสุขภัณฑ์ค่ะ เรามีงบให้ทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ฝักบัว ชักโครก อ่างล้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ใส่ชำระที่แขวนผ้านะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามงบที่เรากำหนดให้ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของโรงรถนะคะ โรงรถก็มีขนาดอยู่ที่8เมตร50คูณ4เมตรค่ะ สามารถจอดรถได้2คันเลยนะคะ หรือว่าจะเอาไว้เป็นที่สำหรับนั่งทานหมูกระทะ หรือว่าปาร์ตี้สำหรับครอบครัวได้เลยค่ะ สำหรับด้านข้างของโรงจอดรถนะคะ เราก็จะมีอิฐช่องลมค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตกแต่งเพื่อให้บ้านดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถามกันเข้ามานะคะว่าสร้างบ้านกับอนาวินนะคะ ให้อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็นอกจากที่นุกรีวิวมาให้ชมทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะมีตัวถังน้ำปั๊มน้ำนะคะ ตรงนี้ที่เราให้สำหรับลูกค้านะคะ ก็คือบ้านลูกค้านะคะ น้ำไหลไฟสว่างเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับวันนี้ที่พาชมบ้านค่ะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจสร้างบ้านค่ะ ไม่ว่าจะอยากได้บ้านแบบไหนนะคะ กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาคุยในเพจหรือ Facebook หรือ LINE ได้เลยนะคะ ก็สำหรับหลังถัดไปนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ ว่านุกจะพาไปชมบ้านหลังไหนค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของอนาวินรับสร้างบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ